สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี โอ๋ดั้มซิ่งทุกท่านอีกครั้งครับผม นะตอนนี้ก็ เวลาหกโมงครับนะครับ เลิกงานแล้วครับผมนะครับ งานเหมาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ชูยังไม่เลิกงานครับน่าจะ เปิด เปิดหน้าออกให้รถวิ่งครับตอนนี้ อาจารย์ชูยังไม่เลิกงานครับตอนนี้หกโมงแล้ว วันนี้รอดไปครับวันนี้ฝนไม่ตกครับวันนี้ อ่าตอนนี้ก็ อย่าแล้วเหลือหมอตาลกับ อันนี้ครับ หมอตาลกับ จานเหลาจานเหลาเก็บงานอยู่มั้งครับให้หมอตาลเก็บงานให้อยู่ บรรยากาศยามเย็นเรานะครับผม จานชูก็กั้นคิดตมไว้ วันนี้ทอดธงไม่มาครับวันนี้ นี่ทอดธงไม่ได้มาครับวันนี้เมื่อคืนน่าจะหนักหน่อย นี่ก็จอดหนึ่งคันนะครับ นู่น กับข้าวอะไรมั่งเนาะคุยเอามาให้ โอ้มีเบียร์สองขวด เนี่ย นน เบียร์เนี่ย กับข้าวเราวันนี้มีอะไรมั่ง
แกงแกะปะ
แกงแกะนะครับวันนี้โอ้มีของไอ้
ทำ
ต้ม นี่ นี่อร่อยครับนี่ ข้าวเรา
โจ๊กไป ไป น้ำหาปลาหมอเลยนะโจ๊ก โจ๊ก
อะไร
น้ำหาปลาหมอด้วยเนี่ย
โอ้มันหายไปแล้วฮะป้อมใหญ่อะ ข้าวเราก็นี่ ต้มไก่
เรื่องเน่าต้องต้องให้เขา
นอนไหนกันในวันนี้ นอนข้างล่างกันตอนนั้น บรรยากาศมันครึ้มๆใหม่เลยพี่น้อง การโชว์ก็ยังไม่เลิกงานนะครับ เคลียร์พื้นที่ให้รถวิ่งนะครับตอนนี้ จานบอยล้างหม้อแล้วหุงข้าวนะครับตอนนี้ ยังไม่เชื่อม ให้ทอทงครับตรงนี้เลยตรงนี้หักมาแล้วเนาะ เอาโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอจบไปนี้ก่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามโอ๋ดั้มซิ่งครับผมนะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันต่อครับสวัสดีครับ